สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้เนี่ยมาพบกับผมครับเสือป่า Channel ครับ และวันนี้เนี่ยผมมากับหลานชายนะครับผม และผมเนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะขึ้นไปหาน้องคนป่านะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับผม ผมเนี่ยได้นำข้าวสารแล้วก็รองเท้าแล้วก็พวกขนมนะเอาขึ้นมาให้น้องนะครับ ที่พี่ FC เนี่ยส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำขึ้นไปให้น้องนะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็กำลังเดินทางไปนะ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผมลงมาเนี่ย เพื่อนเล็กและน้องต้นกล้าเนี่ยก็ขึ้นมาหาน้องนะครับ น้องคนป่านะ ก็คือขึ้นมาเล่นด้วยกันแล้วมั้งครับ ก็เล็กก็ขึ้นมาเที่ยวหาน้องด้วยนะ แต่วันนี้เนี่ยผมมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็เดินลงไปข้างล่างเนี่ยก็น่าจะถึงแล้ว แล้วก็ขึ้นเขาไปอีกหน่อยนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยไกลมากจากหมู่บ้านนะ ก็ลงมาอยู่ตีนเขาน้ำตกร้างนะครับ ให้น้องเนี่ยลงมาอยู่ใกล้ๆนะ น้ำตกที่นี่เนี่ยสวยมากเลยนะครับผม แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนน่ะมาเที่ยวเท่าไหร่นะ เนื่องจากที่นี่เนี่ยโดนทิ้งร้างนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ และตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังเดินทางขึ้นไปนะ ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะครับผม ดีนะครับเมื่อคืนเนี่ยฝนเนี่ยไม่ตกนะทำไมงั้นเนี่ยน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ผมเนี่ยคงข้ามมาหาน้องไม่ได้เลยนะถ้าฝนตกเนี่ย น้องทิศเดินดีๆนะ ไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะมันจะใกล้จะถึงละ ไม้ดิ้นนะครับไม่รู้เกิดจากอะไร อ๋อผมเนี่ยลืมบอกพี่ๆไปนะ เมื่อวานเนี่ยก่อนผมจะกลับนะผมได้ ตัดไม้หัวไม้ไผ่นะครับ มาปักไว้รอบๆบ้านน้องนะ ก็คือ คล้ายๆใบไม้สีเขียวนะครับ เอาไว้กันพวก คนเดินป่าเนี่ยเดินผ่านไปมานะ เขาก็จะได้ มองไม่เห็นนะครับผม อุ๊ย เดินลงเขาไปก็น่าจะถึงละ นู่นนะครับเห็นบ้านน้องละ เห็นบ้านน้องแล้วนะ อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ คือทางลงนะ ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่านะครับ ควะ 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 เฮ้ยเหมือนน้องไม่อยู่อ่ะอ๋อ น้องไปไหนไม่รู้นะครับผมเหมือนน้องเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าจะ ขึ้นไปหาพ่อนะ เดี๋ยวผมเนี่ยนั่งรอน้องที่นี่นะครับ1 วัน แล้วถ้าน้องไม่กลับมาเนี่ยผมก็จะเดินทางกลับนะแต่ถ้าน้องมาก็โชคดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้นำของขึ้นมาให้น้องแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะทำ ไม้ข้างบนนะครับเอาไว้แบบ กันพวกน้ำแบบน้ำค้างอย่างเงี้ย แล้วเอาไม้มาค้ำไว้นะครับเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะได้ไม่เป็นหลุมนะ เดี๋ยววันนี้นะตัดไม้เอามาใส่นะครับผม เพราะว่าน้องไม่อยู่นะเราก็ซ่อมแซมบ้านมาให้น้องเรื่อยๆนะครับผมโอเคแต่ผมเนี่ยจะเอาของเนี่ยเอามาวางให้น้องไว้ก่อนนะถ้าน้องกลับมาก็โชคดีนะครับผม โอเคครับผมเนี่ยก็จะเอาของเนี่ยวางไว้ให้น้องบนบ้านเลยนะ น้องก็ได้เอากระเป๋าไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมี ขนมนะครับเอามาให้น้องนะ มีขนม แล้วก็ ขนมนะครับ มาม่า ปลากระป๋อง แบกขึ้นมากระเป๋า2ใบนะครับผมที่เหลือเนี่ยผมแบกขึ้นมาไม่ไหวนะ มีรองเท้า ถุงเท้าที่พี่ FC ส่งมานะ นี่นะครับ ให้น้องนะ แล้วก็ข้าวสารนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมก็จะทยอยเอาขึ้นมาให้น้องนะโอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ไม่ได้มีอะไรละเชือกก็เอาไว้ให้น้อง แต่เราเนี่ยเดินขึ้นมาเหนื่อยๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งพักสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยเริ่มงานนะครับต่อเติมตรงนี้ให้น้องนะแล้วก็รอน้องด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าน้องเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นไม้เนี่ยที่ผมเอามาวาง ปิดไว้นะครับผมกันแบบคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมองเข้ามาเนี่ย ก็จะได้เห็นใบไม้เนี่ย ช่วยบังบ้านน้องนะ ก็คือคนเดินป่าก็คือหลอกตาพวกคนเดินป่านี่แหละครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มตัดไม้แล้วก็เอามาทำที่รองหลังคาให้น้องแล้วนะครับ โอเคเริ่มกันเลย ระวังนะลบนะ ผมเนี่ยเห็นพี่ๆ FC เนี่ยขอมาหลายท่านเลยนะ ให้แบบ ทำหลังคากันแบบน้ำเป็นหลุมให้ที ผมเนี่ยก็มาทำให้น้องแล้วนะครับผม มองละเออ นี่ละ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเอาไม้เนี่ยมาค้ำข้างในแล้วครับ ก็คือถ้าฝนตกเนี่ยไม่น่าจะเป็นบ่อหลุม น้ำค้างได้นะ แล้วก็เดี๋ยว ผมเนี่ยต้องเอาเชือกดึงอีกหน่อยนะครับแต่ วันนี้ไม่มีอุปกรณ์มีอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับผมก็เลย ทำได้เท่านี้ก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ย ไปหาพ่อเขาหรือเปล่านะ ไม่ได้ยินวี่แววแล้วก็ไม่เห็นเลยนะวันนี้เนี่ย แต่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยน้องเนี่ยยังอยู่นะครับเพื่อนเล็กเนี่ยบอกยังขึ้นมาหาเลยนะขึ้นมาหากับน้องต้นกล้านะครับผม นี้เนี่ยผมก็จะนั่งรอที่บ้านน้องนี่แหละครับ รอดูว่าน้องเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอไปเล่นน้ำกันก่อนนะร้อนมากเลยนะตอนนี้นะ เราไปเล่นน้ำกันก่อนนะ ไป เดี๋ยวขึ้นมาดูอีกรอบนะว่าน้องเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่า โอเคครับผมผมเนี่ยได้นั่งรอน้องเกือบครึ่งวันแล้วนะน้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับ ผมก็เลยกางมุ้งของน้องนอนเล่นไปก่อนนะนั่งนอนรอน้องนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะผมก็จะเก็บของไว้เนี่ย แอบไว้ข้างในก่อนนะ เพื่อที่น้องกลับมาเนี่ยน้องก็จะได้กินนะครับมีขนมแล้วก็พวกข้าวสารเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็จะแอบไว้กับผ้าใบนะ เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยผมเนี่ยก็จะขึ้นมาใหม่นะครับผมอันนี้ก็คงจะทิ้งไว้แบบนี้นะ รองเท้าก็ทิ้งไว้ให้น้องนะ ผมเนี่ยก็จะกลับกันละ ไปมีพิษกลับกัน
ครับ
กระเป๋า ก็ในกระเป๋าเนี่ยก็มีเปลคนละอันนะ แต่คงไม่ได้นอนนะครับผมเนี่ยนั่งรอน้อง ครึ่งวันแล้วน้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลย เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาหาน้องใหม่นะโอเคครับผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับละถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมและผมเนี่ยขอฝากเพจด้วยนะเพจเสือป่า Channel นะครับผมกดติดตามให้ทีนะครับ